วันนี้อยู่กับช่องคนนนาฟาร์มเห็ดฟางชัยภูมิเหมือนเดิมครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการอบความร้อนในโรงเรือนเพาะเห็ดฟางเรา วันนี้เราใช้เป็นเตา steamer นะครับ ระบบเติมน้ำอัตโนมัติของช่างตั้ม เป็นระบบแก๊สทั้งระบบนะครับ แก๊สที่ใช้ในการอบจะเป็นแก๊สถัง สี่สิบแปด กิโล หนึ่งถังใช้อบโรงเรือนได้อยู่ที่ สอง โรงเรือนนะครับ ขนาดไม่เกิน ห้าคูณเก้า เมตร มาดูการต่อท่อเข้าโรงเรือนกันครับ ลากสายยางเข้าไปที่โรงเรือน แล้วทำการกลบชายผ้าให้เรียบร้อย อย่าให้ลมออกมาได้นะครับ ในส่วนของประตูใช้กิ๊บสีดำหนีบให้แน่น หนีบให้ถี่ อย่าให้ไอน้ำที่เราปล่อยเข้าไปเล็ดลอดออกมาได้ หรือออกมาได้น้อยที่สุด เพื่อเร่งให้อุณหภูมิในโรงเรือนสูงขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับ ทำการเช็คบริเวณหน้าจั่ว รูระบายอากาศ ทำการปิดให้สนิท อย่าให้มีอากาศเล็ดลอดออกมาได้ ก่อนทำการติดแก๊สหรืออบโรงเรือน เช็คให้เรียบร้อยให้ดี ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าหรือด้านข้าง ทำการเดินสำรวจบ่อยๆครับ ไม่ว่าอยู่ในระหว่างการอบก็ดี เมื่อมีไอน้ำเข้าไปในโรงเรือนเสร็จแล้ว เดินบิดดูเช็คดูรอบโรงเรือนสักหน่อย เอามือลูบๆไปตามผ้าใบว่ามีรอยรั่วหรือผ้าใบในส่วนไหนชำรุดแล้วมีไอน้ำพวยพุ่งออกมาหรือเปล่า บางครั้งการอบอุณหภูมิไปนานๆแล้วไม่ถึงก็อาจเกิดจากสภาพผ้าใบชำรุด หรือเกิดจากมีรอยรั่ว รอยแตก รอยซึมของผ้าใบก็เป็นไปได้ เราจะทำการเช็คทั้งด้านหน้าด้านหลัง ความถี่ของตัวหนีบนะครับ ค่อนข้างจะใช้ถี่สักหน่อย เอามือสัมผัสไปบริเวณรอยต่อว่ามีไอความร้อนหรือไอน้ำพุ่งออกมาได้หรือไม่ ถ้าช่องไหนมี เราก็ทำการปิดไปครับ หลังจากนึ่งไปสักระยะประมาณ ยี่สิบ นาที ก็มาเช็คอุณหภูมิสักครั้งหนึ่งผ่านไป สามสิบ นาที อุณหภูมิก็เริ่มขึ้นมาที่ ห้าสิบเก้า องศาครับ ผ่านไปประมาณ สี่สิบ นาที ก็เริ่มแตะมาที่ หกสิบ องศา ขึ้น หกสิบเอ็ด องศา ได้สักประมาณ ห้า นาที เริ่มจับเวลาครับ เราจะทำการจับเวลาแบบนี้ไประยะเวลา สาม ชั่วโมง เมื่อแตะ หกสิบ องศา หลังจากนั้น เมื่อครบ สาม ชั่วโมง เราก็จะทำการปิดเตา และพักโรงเรือนไว้แบบนี้เป็นเวลา หนึ่ง คืนหรือ หนึ่ง วัน หรือถ้าใครมีภารกิจเร่งด่วน ให้เปิดระบายอากาศ ให้ความร้อนออกให้หมด แล้วทำการหว่านเชื้อรดน้ำปิดโรงเรือนดังภาพได้เลยครับ หนึ่ง หนึ่งถังแก๊สอบได้ สอง โรงเรือนขนาดไม่เกิน ห้าคูณเก้า เมตร สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ ไว้ติดตามคลิปหน้า สวัสดีครับ